นะฮะพี่น้อง โอ้ เอา เอา ใส่ไงเลยพี่น้อง โอ้ กำลังบนเลยพี่น้องเนี่ย เขาบ่อตา โอ้ ตาเนื้ออ่อนพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อน ปลาโคตรเลย นี่เป็นเหยื่อปูพี่น้องคนนะครับ ปูก็เริ่มพี่น้องคนนะครับ เบ็ดเต็มเลย โยนหมดเลยพี่น้องนะครับ สั่นเลย มื่นปลาเคาะพี่น้อง ใส่กำลังอู้งาม สวัสดีครับพี่ๆน้อง สวัสดี FC ทุกท่านครับผม พบกับช่องหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง เช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะพี่น้องนะ นะครับ 40 กว่าหลังนะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเหยื่อปูนะพี่น้องเนาะ ก็ได้มาประมาณ 20 กว่าตัวพี่น้อง แล้วก็ได้เหยื่อไอ้เขียดคางดำที่เหลือจากคลิปก่อนนะพี่น้อง ประมาณ 20 กว่าตัว มาใส่ไปพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งครับ ว่าหมานบ่ ไปลุ้นนำกันครับ มื้อนี้จะเป็นยังไงมั่ง สิหมานบ่ ใส่เป็นเหยื่อปูด้วยพี่น้องเด้อ ครับพี่น้อง เหยื่อปูน้อย หายากอยู่พี่น้องเดี๋ยวนี้เหยื่อปู ตอนแรกก็ใส่พวกเหยื่อลูกฮวกพี่น้อง แต่ว่ามันหายากเลยฮวกพี่น้อง นี่ครับผม ไปครับ ไปใส่กันครับ พี่น้อง ไปครับพี่น้อง ใส่ต่อครับ คือเก่าพี่น้อง ใส่ให้เหยื่อลอยนะพี่น้องเนาะ นะครับ หมายริมห้วยคือเก่าพี่น้อง พี่น้องกะ เดี๋ยวหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นขออนุญาตใส่เบ็ดนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันจะค่ำก่อน ฝนก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพาเราพี่น้อง <laughs> โอ้ ตกดีเลยพี่น้อง หลังจากคลิปก่อนนี่โดนพายุฝนเข้าไปพี่น้อง อันนี้มาอีกแล้วฝน ขออนุญาตใส่นะครับผม แล้วก็ไปลุ้นกันตอนเช้านะครับ สวัสดีครับพี่พิงน้อง สวัสดี FC ทุกท่านครับผม พบกับผมหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง กะเดี๋ยวพาพี่น้องมาหายามเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ จะหมานหรือบ่หมานสำหรับเช้านี้พี่น้อง นะครับ บรรยากาศพี่น้อง ฝนเพิ่งตกเบิดคืนเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ตกดีคักพี่น้อง ไปเบิ่งครับว่าฝนตกจังซี่ จะหมานหรือบ่หมานพี่น้อง เหยื่อปูกับเหยื่อเขียดคางดำครับ ไปยามเบิ่งกันนะพี่น้อง ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า 40 กว่าหลังยังมีแต้มให้พี่น้องเบิ่งบ่มื้อนี้ <laughs> ไว้มันหมาน มีแต้มพี่น้องเบิ่งเด้อ ใส่นอเบ็ด อยู่คือเก่านะครับ ครับ ลุ้นต่อครับ แต่ยามมาก็ยังนิ่งอยู่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ยังไม่มีแต้ม ยังไม่มีรอยตุ๊บตับตุ๊บตับเลย เป็นยังไงมั่ง อู้ กบ ตัวเบ้อเริ่มเลยแม่ กระโดดอยู่นี่ <laughs> อู้ น้ำลดบ่พี่น้อง เหยื่อปูลอยอยู่เลยครับ ไปครับผม เดี๋ยวค่อยมาเก็บครับ ยามไปเรื่อยๆ <laughs> ไปพี่น้อง ยามมาหลายหลังแล้ว โอ้ นิ่งเลยพี่น้องเอ้ย เอ๊ะ บ่มีปลาบ่ เฮ็ดจั่งใด <laughs> ตกปลาบ่กินเหยื่อบ่ เออ นี่อิหยังนี่ เหยื่อหล่อน โอ้ ผ่านมาหลายหลังแล้วแหม ยังบ่มีสัญญาณตอบรับหยังเลยพี่น้องเอ้ย บ่เหยื่อหล่อนกับเหยื่ออยู่คือเก่า โอ้ นี่มีฮอยดึงบ่เนี่ยพี่น้องเอ้ย ว่าคืออยู่จั่งซี้ โอ้ บ่อยู่ดอกจั่งซี้ นะฮะพี่น้อง เฮ้ย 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 ฮะ โอ้ เอา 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 ไป ติดอยู่พี่น้อง ขออนุญาตเก็บครับ มาแล้วพี่น้อง โอ้ บักไซใหญ่เลยพี่น้องเนี่ยครับ อู้ <laughs> โอ้ กำลังบ่นเลยพี่น้องเอ้ย หน่วยจะบ่อยู่แล้วนะครับ นี่ครับ เข้าเบ้าตาตรงนี้พอดีพี่น้องนะครับ เบ็ดนะพี่น้อง มันสั่นบ่อยู่เนี่ย นี่เหยื่อปูด้วยพี่น้องเอ้ย โอ้ ยังหมานพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับ เบิ่งนี่ ป่าสว่างพอ นี่ครับพี่น้อง เจียว <laughs> ไปครับผม ขออนุญาตเก็บครับ ใส่บิ๊ก ใส่บิ๊กมาแล้ว มา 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 แสดงว่าเพิ่งกินตอนเช้านี่แหละพี่น้องนี่ แฮงหลายคัก โอ้ นะครับ โอ้ ใส่งามๆ ด้วยครับ อ่ะ มีแต้มเบิ่งแล้วพี่น้อง เจ้าครับ ยามต่อครับ ไป เดิมหนึ่งแต้ม ใส่งามๆ เลยพี่น้อง บอม หมานแล้วพี่น้อง หมานแล้ว ต่อครับ ตามล่าแต้มที่สองกัน โอ้ อันนี้เหยื่อหล่อน ตอนแรกก็เหยื่อหล่อนพี่น้อง อยู่หม่องนี้ เอ้ย ปลาน้อยบ่ กวน นี่เหยื่อปู เกาะกิ่งใบไม้เซย บ่ทำงานเลย ทำงานหน่อย ทำงานหน่อย <laughs> นะฮะ โตเมื่อกี้อยู่หั่นพี่น้อง มื้อนี้มันจะเป็นเวิ้งทางโค้งพอดีพี่น้อง จะเป็นวังนะพี่น้องนี่ นะฮะ ปลาหลายอยู่หม่องนี้ ไป ยามต่อครับ ไปครับ ตามหาแต้มที่สองกัน โอ้ นี่ก็เหยื่อร่อน โอ้ อากาศชื้น ตกดีแฮงพี่น้องฝน อยู่นี่เลยล่ะ โอ้ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ยังอยู่คือเก่า นี่เนาะ แต้มที่สองเนี่ย วางไว้กัน มีไหม โอ้ เหยื่อปูยังอยู่คือเก่า นี่ใส่จักหม่องนี่ เหยื่อปูอยู่เหมือนเดิม อันนี้มีฮอยดึงพี่น้อง โอ้ นั่น ว่าแล้ว ว่าแล้ว <laughs> ปลาเนื้ออ่อนอีหลีพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อน เอ้า มาแล้วพี่น้อง แต้มที่สอง <laughs> โอ้ เนื้อปลาชั้นดีเด้อพี่น้อง ปลาเสียมหรือปลาเนื้ออ่อนเนี่ยพี่น้อง โอ้ ท้องมันคือเป็นจังซี่นะพี่น้องนี่ นะฮะ เบิ่ง ท้องมันคือจะฉีกสิ แสดงว่ามีปลายังมากินเด้พี่น้องนี่ ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ยังมากินตรงท้องมันเนี่ยพี่น้องนะครับ ฮอยกัดครับ ยังบ่ทันตายเด้นี่ เอามา มันก็ถือว่า เนี่ย ว่าแล้ว นะครับ ปลาอย่างโน้นนี่มากัดมันเนี่ย ปลาใหญ่หรือปลาชะโดบ่รู้เนี่ยพี่น้อง นะครับ ติดปากเลย อ่ะ ขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง สองแต้มแล้วครับ มันๆ ครับ ไปพี่น้อง เหยื่อปูจัดไปหนึ่งแต้มแล้วก็เขียดคางดำ ปลาเสียม ไปหนึ่งแต้มพี่น้อง อ่ะ เสมอกันแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปลุ้นต่อว่าเหยื่อปูกับเหยื่อเขียดคางดำ จั่งใดจะหมานกว่ากัน เบิ่งหลังนี้ดิ โอ้ เหยื่อปูยังอยู่คือเก่าพี่น้อง ช่วงนี้ก็ใส่ตามห้วยไปก่อนนะพี่น้องเนาะ นี่ฮะ ตามตรงไฮ่ตรงนานี่ข้าวยังมันสูง น้ำยังบ่ทันหลายพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเพิ่งจะหว่านกล้าข้าว อู้ อันนี้ดาเบ็ดฮอยอยู่ปลายเลยพี่น้อง ตีสะบัดพี่น้อง เอ้า พลาดไปหลังนี่ ยามไปเรื่อยๆ ครับ แต้มหมานหาแต้มหมาน นี่มีหอย โอ้โหเหยื่อปู นี่อยู่คือเก่าพี่น้อง ดิ้นตามๆอยู่เหยื่อปู นะครับผม ไป ตามหาแต้มที่3กันต่อ ดูสิ โอ้ยปู ลอยอ่องลองอยู่คือเก่า อยู่สบายดี ตรงนี้แหละ โอ้เหยื่อปูอยู่เขาพี่น้องเอ้ย นะฝั่งตรงข้ามจะเป็นป่าไผ่เลยพี่น้อง ไปครับ ยามไปยาวๆครับเดี๋ยวมีช็อตเด็ดไทยเบิ่งครับนี่เป็นทางน้ำไหลคือใส่ไปบางหันคือเงียบๆเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ฟังพุ่น เบิ่งมันตึงๆจักแม่นบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะฟังพุ่น เบิ่งหลังนี้กัน โอ้ คันดวงเบ็ดปะนี่ โอ้หล่อนพี่น้อง เก็บครับ มันนอทางหน้านี่ นะครับผมพี่น้อง ประมาณ10กว่าลังพี่น้อง <laughs> 2แต้มอยู่เลยพี่น้องเลย หลังนี้ว่าเส้นตึงๆจังได๋ โอ้ดวงเบ็ดหอยตรงตรงอยู่ <laughs> เฮ้ย เนี่ยหล่อน คุณนะครับเนี่ยปู ขึ้นไป <laughs> อยู่เทิงกิ่งไผ่น่ะพี่น้องโอ้พุ่นน่ะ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  พุ่นน่ะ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  พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ <laughs> ปลาอะไรจะไปกินได้เลย ขึ้นไปหลีไผ่อยู่ ขอนไม้ ไป ยามไปยาวๆครับ ยังไงเนี่ยเนาะ เสีย เบ็ดอยู่ไสเบ็ดอยู่ไส โอ้เนี่ย หล่อนว่ะ โอ้เนี่ยหล่อนพี่น้อง ไปครับ โอ้นี่ร้อยกินสะบัดแล้วพี่น้องคุณนะครับ ดวงเบ็ด ตีขึ้นมาเทิงๆเลยไหม <laughs> โอ้ขาดอีกแล้ว หลายหลังแล้วพี่น้องที่ฮอยกินสิ ปลาน้อย อู้ อันนี้ปู <laughs> ขึ้นไปอยู่กิ่งไผ่อีกแล้วพี่น้องพุ้นนะครับ นะฮะ <laughs> เออ ตาย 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 ไป ยามต่อครับ อู้ น้ำแดงอยู่พี่น้องนะครับ ฝนตกเบิดคืนจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ส่วนสองหลังนี่ อู้ หลังนั้นคล้ายมีอาการพี่น้อง เห็นขาวๆ นั่นแม่นนะ นี่ ปลาติดเบ็ดพี่น้อง ปลายัง อู้ ปลาค่อเลยแหละ นี่เป็นเหยื่อปูพี่น้องพุ้นนะครับ อู้ ตัวเบ้อเริ่มเลยพี่น้องพุ้นนะครับ เบิ่งเบ็ด เบ็ดจนแบบย่นเบิดเลยพี่น้องพุ้นนะครับ อู้ ตัวเกือบทั่วตัวแรกเลยพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลย เก็บครับ เอา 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 มาแล้วครับ แต้มที่สามครับ ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ อึบ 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 โห ขออนุญาตเก็บครับผมพี่น้อง นะครับ เกือบทั่วตัวแรกพี่น้อง แม่ก็น้อยก็ นะฮะ โอ้ นะครับ นี่ตัวแรกตัวเบ้อเริ่มเลย <laughs> ตายติดแต่เมื่อคืนเลยพี่น้อง เอา ขออนุญาตเก็บครับผม เอาเก็บพี่น้อง สงฝนจะลงเม็ดปะแปะปะแปะเลยพี่น้องเอ้ย อู้ <laughs> ทั้งอาทิตย์เลยพี่น้อง พายุเข้าตั้งแต่อาทิตย์ที่ก่อนพี่น้อง กับคลิปก่อนก็โดนพายุ นี่แบบมันยังเหลืออยู่พี่น้อง ในหลายมื้อเลยเด้นี่ อ่ะ มันๆ ครับ ไป น้อง สามแต้ม ยามต่อครับ ไปมันๆ โอ้โห เหยื่อปูเริงๆ ล่าอยู่คือเก่าเลยพี่น้อง ปู ปลาค่อใหญ่ แต้มสองแต้มเลยเด้อ หลังพุ้นแม่นบ่บู้เหรอพี่น้อง นั่นๆ นะฮะ นั่นๆ แม่นอีหลีพี่น้อง หลังพุ้นก็ติดพี่น้อง หลังนี้เหยื่อร่อน นะฮะ นะฮะ หลังนั้นนะ ปลายัง ปลายัง เป็นรอยดู มันดำๆ นะฮะ นะครับ เอานะฮะ นะฮะ นะฮะ ปลาค่อ ปลาค่อ เมื่อกี้เหยื่อปู นี่นะพี่น้องนะ โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อพี่น้อง โอ้ ปลาค่อ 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 มันเข้าเบ้าตาบ่ โอ้โห หางกระสั่นเลย มื่นกับมื่น ปลาค่อพี่น้อง ใส่กำลัง อู้ งามอยู่ อุ๊บ โอ้ มื่นกับมื่น สั้นกับสั้น เอา มาแล้วพี่น้อง แต้มที่สี่ แต้มที่สี่ โอ้ มันพันเบ็ดมึงเดี๋ยวนี้ โอ้ คือเบ็ดเป็นสองจังซี่ โอ้ ดิ้นคัก อ่ะ ขออนุญาตเก็บพี่น้อง มาแล้วครับ แต้มที่สี่ครับ ขออนุญาตเก็บพี่น้อง บู๊นะ มันพันกันพี่น้อง นี่เบ็ดสองดวงแล้วพี่น้องนะคุณนะครับ พันกันเลย สีเหลืองกับสีดำ <laughs> คนเขาเบ้าตาพี่น้อง อย่างนี้คืออยู่แน่นอน อ่ะ เก็บครับ มา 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 อยากใส่ถุงครับ ออกมามันอยู่เด้อล่ะพี่น้อง สี่แต้ม โอ้ เอา จังได๋ โอ้ เบ็ดดวงหนึ่งอยู่นี่ เบ็ดดวงหนึ่งอยู่หั่น แน่นกันเด้อพี่น้อง เขาเบ้าตามันนี่ ยังไงเนี่ย เบ็ดพันกัน เอ้า เอ้า เรียบร้อยแล้ว เอ้า มันครับพี่น้อง สี่แต้มครับ ไป ลุ้นแต้มที่ห้าครับ มันไป พี่น้อง สี่แต้มแล้วครับ ใสสวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลยครับ <laughs> ไป ตามต่อครับผม ลุ้นแต้มที่ห้ากัน นี่ก็ โอ้ เหยื่อปูอยู่สบายดี เดี๋ยวค่อยกลับมากู้ครับ <laughs> ไปหม่องใดนี่เนาะ โอ้ นี่ก็อยู่คือเก่าพี่น้อง เหยื่อปู ลูกซี่ นี่แต้มนี่ก็เหยื่อปูไปสองครับ เป็นปลาค่อใหญ่สอง เหยื่อไอ้เขียดคางดำนี่เป็นปลาค่อน้อยกับไอ้ปลาเสียมครับ โอ้ เหยื่อเขียดลอยเลยพี่น้อง ไป ขออนุญาตเก็บครับ พี่น้อง ก็นี่ก็เดี๋ยวเก็บเบ็ดไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ ก็ใกล้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็สรุปมื้อนี้ก็ได้ประมาณ 4 แต้มพี่น้องนี่พี่น้องนะฮะ เป็นเหยื่อปู 2 แต้ม แล้วก็เหยื่อไอ้เขียดคางดำ 2 แต้ม เป็น 4 แต้มเลยพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าได้ต้มได้กินอยู่พี่น้อง ปลาค่อสามโต ปลาเนื้ออ่อนหรือปลาเสียมเนี่ยโตหนึ่งพี่น้อง ถือว่าหมานๆอยู่ครับพี่น้อง <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพิ่มแรงใจช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นนะครับผม ไปเบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นจะพาพี่น้องหาอยู่หากินจั่งใด ก็รอติดตามรับชมนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ฝนก็ตกหลายพี่น้องก็รักษาสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อ นี่ก็ตกติดๆมาตั้งแต่ไอ้พายุเข้ามาแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันหยุดเลยนะฮะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไปหาไปไสมาไสก็ยากพี่น้อง เมื่อวานนี้มาใส่ก็ฟ้าวกลับพี่น้อง ว่าฝนก็ตก มื้อคืนนี่ก็ตกเบิดคืนพี่น้อง มาเช้านี่ แล้วก็น้ำตอนเช้านี่ที่มันลดนี่ เพราะว่าเขาไปเป่งน้ำออกพี่น้อง อยู่ไอ้ตรงฝาย ฝายน้ำล้นเลยไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง ทำให้เหยื่อลอยหลายคือกันพี่น้อง <laughs> ครับผม ขอกราบลาพี่น้องแล้วครับผม สวัสดีครับ หมานๆครับ ผลงานเช้านี้ โอ้ย ปลาค่อใหญ่ ยอด เหยื่อปู